สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ EP นี้เราจะมาสรุปเรื่องราวของการก่อกบฏของกลุ่ม Wagner กันต่อนะครับว่าทำไมมันถึงจบไวซะเหลือเกินเขาคิดจะก่อกบฏกันจริงๆหรือเปล่าครับหรือบางคนก็อาจจะได้ยินข่าวมาว่าเหลือระยะทางอีกไม่ถึง200กิโลเมตรก็จะบุกเข้ากรุงมอสโกได้แล้วทำไม Wagner ถึงยอมแพ้กันง่ายจังซึ่งปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆครับก็คือกำลังพลของ Wagner เองนั้นโดนหลอกให้มาก่อกบฏนั่นเองมันจะมีเรื่องราวเป็นมาอย่างไรครับและจุดจบของ Wagner จะลงเอยแบบไหนเดี๋ยว Education จะเล่าให้ฟังครับก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับร่วมสนับสนุนเรื่องราวสาระแบบสั้นๆโดยผลิตภัณฑ์น้ำหอมระงับกลิ่นกายจูโจลี่ซึ่งถ้าหากใครที่ยังไม่ได้ฟังจุดเริ่มต้นในการก่อกบฏของ Wagner ใน EP 1 นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วถ้าหากใครที่ฟังมาแล้วเรามาต่อกันใน EP 2 ได้เลยครับก่อนอื่นครับเราต้องมาดูกันก่อนว่า Wagner นั้นมีความพร้อมแค่ไหนในการฉวยโอกาสก่อกบฏขณะที่กองทัพรัสเซียนั้นมัวแต่ทำการรบอยู่ที่แนวหน้าถึงแม้ว่า Wagner จะมีกำลังพลแค่หลักหมื่นครับแต่ว่าล่าสุดนายเพอร์โกซินบอกว่ามีประมาณถึง 25,000 นายซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลครับเพราะว่าตอนนี้เป็นช่วงของปลายเดือนมิถุนายนอาสาสมัครนักโทษส่วนใหญ่ก็ครบกำหนดสัญญาปลดประจำการไปแล้วครับแม้อาจจะดูเหมือนว่ามีน้อยครับเมื่อเทียบกับสัดส่วนกำลังพลในกองทัพรัสเซียที่มีมากกว่า1ล้านนายแต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่ากองทัพรัสเซียจะเป็นหน่วยรบทั้งหมดนะครับซึ่งก็มีทั้งแพทย์พยาบาลทหารวงดุริยางค์ทหารและก็ช่างเทคนิคต่างๆรวมอยู่ด้วยและในตอนนี้กำลังพลในส่วนที่เป็นหน่วยรบมากกว่า 200,000 ถึง 500,000 นายนั้นก็ได้ทำการรบอยู่ในยูเครนโดยส่วนที่เหลือครับก็กระจายอยู่ตามที่ตั้งทั่วประเทศรัสเซียไม่ได้เตรียมพร้อมจะเข้ามาต่อต้านการก่อกบฏได้ทันทีด้วยสาเหตุนี้ครับในช่วงแรกกำลังพลของหน่วยความมั่นคงรัสเซียครับที่สามารถใช้สกัด Wagner ได้นอกเหนือจากอากาศยานแล้วก็จะมีแค่หน่วยรอสกาดาเวียและตำรวจเป็นหลักทีนี้บังเอิญก่อนหน้านี้ครับรัสเซียก็ได้ติดอาวุธหนักให้กับ Wagner ไปเยอะพอสมควรครับมีแม้กระทั่งยานเกราะและรถถังอย่างเช่น T-80BV T-72B3 โดยอาศัยแค่รถหุ้มเกราะเบาธรรมดาธรรมดาของรอสกาวาเดียกับรถยนต์ตำรวจยังไงก็สกัด Wagner ไม่ได้อยู่แล้วประกอบกับผู้มีอำนาจของรัสเซียครับพยายามหลีกเลี่ยงการนองเลือดพอ Wagner พยายามเคลื่อนกำลังฝ่าแนวของรอสกาวาเดียกับตำรวจเข้ามาเนี่ยสุดท้ายก็ต้องปล่อยให้ผ่านไปครับเลยเป็นที่มาของข่าวที่เราเห็นครับว่า Wagner นั้นสามารถเคลื่อนกำลังจากในยูเครนเข้ามายังรอสตอฟและพื้นที่ใกล้เคียงได้อย่างรวดเร็วครับจนหลายคนมองว่ากองทัพรัสเซียนั้นมันไร้ประสิทธิภาพขนาดนั้นเลยหรือเปล่าซึ่งปัญหาของรัสเซียในตอนนั้นครับมันไม่ใช่เรื่องของประสิทธิภาพของกองกำลังเพราะกำลังรบหลักของรัสเซียนั้นไปอยู่ในแนวหน้าของยูเครนซะเป็นส่วนใหญ่แล้วครับแต่รัสเซียต้องหาทางดึงกำลังทหารบางส่วนจากยูเครนกลับมาสกัด Wagner ครับโดยไม่ให้กระทบกับแนวป้องกันที่กำลังตั้งรับการรุกของยูเครนไปด้วยในเวลาเดียวกัน รวมถึงการนำกำลังพลต่างๆที่อยู่ในประเทศรัสเซียมาสมทบอีกครับอย่างกองกำลังเชเชนที่กำลังเคลื่อนพลไปรับมือ Wagner ที่เมืองรอสตอฟโดยส่วนหนึ่งก็ย้ายมาจากเมืองเบลโกรดนั่นเองแต่ทั้งหมดนี้ครับต้องใช้เวลามากรัสเซียจึงทำได้แค่หาทางสกัด Wagner ให้เคลื่อนที่ให้ช้าลงให้ได้ไปก่อนครับอย่างเช่นการนำรถบัสหรือรถบรรทุกไปจอดขวางถนนเอาไว้หรือขุดร่องถนนขณะที่ Wagner ครับก็พยายามเคลื่อนพลไปให้ถึงมอสโกโดยเร็วที่สุดเช่นกันครับก่อนที่กำลังเสริมของรัสเซียจะมาถึงซึ่งนับว่าเป็นการแข่งขันกับเวลากันทั้งสองฝ่ายครับโดยในสถานการณ์นี้ยูเครนเองก็ฉวยโอกาสขณะที่ Wagner ก่อความวุ่นวายในแนวหลังโจมตีแนวป้องกันของรัสเซียในหลายพื้นที่ด้วยเช่นกันครับแต่ก็ยังรุกคืบได้ไม่มากนักทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าสถานการณ์ที่รัสเซียตั้งตัวไม่ติดแบบนี้ครับดูๆไปแล้วก็เหมือนจะเป็นใจให้ Wagner มากกว่าแต่ทำไมมันถึงกลับกลายเป็นว่าจบเร็วขนาดนี้ครับแถมจบแบบที่รัสเซียนั้นไม่ได้เสียอะไรในการต่อรองเลยครับ มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาลองไล่เรียงกันดูครับสำหรับการเคลื่อนไหวของ Wagner ในครั้งนี้ครับพอมาถึงหน้างานจริงๆเนี่ยกำลังพลของ Wagner ที่เข้าร่วมก่อกบฏนั้นอาจจะมีเพียงแค่ 8,000 นายเท่านั้นครับซึ่งถือว่าเป็นส่วนน้อยของกำลังพลทั้งหมดที่มีประมาณ 25,000 ถึง 32,000 นายและในจำนวนกำลังพลที่เข้าร่วมก่อกบฏนั้นมีทหารที่ถูกหลอกมาจำนวนมากครับโดยบอกว่าเป็นการเคลื่อนกำลังไปป้องกันแคว้นเบลโกรดซึ่งพอรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็ถูกใช้ให้มายึดสถานที่สำคัญในเมืองรอสตอฟแล้วแถมในช่วงชุลมุนเนี่ยก็ยังมีอากาศยานของกองทัพรัสเซียถูกยิงตกถึง7ลำครับได้แก่เฮลิคอปเตอร์ตระกูล Mi-8 จำนวน4ลำเฮลิคอปเตอร์โจมตี KA-52 1 ลำเฮลิคอปเตอร์โจมตี Mi-35 1 ลำและเครื่องบิน IL-22 อีก1ลำครับโดยมีนักบินและลูกเรือเสียชีวิตรวมกันมากกว่า 20 นายซึ่งถ้าหากเปรียบเทียบในช่วงก่อนหน้านี้ครับที่กองทัพยูเครนทำการรุกกลับมาเกือบ3สัปดาห์ครับรัสเซียนั้นแทบไม่สูญเสียอากาศยานในช่วงนั้นเลยแม้แต่ลำเดียวแต่พอ Wagner มาก่อกบฏกลับยิงอากาศยานของรัสเซียเองนั้นตกไปถึง7ลำครับโดยในจำนวนนี้หลายลำก็ไม่ได้ติดอาวุธหรือโจมตี Wagner แต่อย่างใดอย่างกรณีของ IL-22 ครับที่บนเครื่องบินนั้นมีนักบินและลูกเรือมากกว่า10นายเสียชีวิตทั้งหมดโดยเพอร์โกซินครับอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุจากการที่พลประจำระบบป้องกันภัยทางอากาศของ Wagner นั้นกลัวว่าจะถูกโจมตีก็เลยยิงไม่เลือกเลยครับและสำหรับสาเหตุที่ Wagner ยอมถอยครับทั้งที่อีกประมาณ200กิโลเมตรก็จะถึงกรุงมอสโกอยู่แล้วครับนั่นมาจากการที่กำลังพลของ Wagner เกือบครึ่งไม่เห็นด้วยกับการก่อกบฏตั้งแต่แรกครับและระหว่างที่เหตุการณ์ดำเนินไปเนี่ยก็มีคนถอนตัวเป็นจำนวนมากสุดท้ายกำลังพลจึงไม่พอที่จะสู้กับฝ่ายรัฐบาลรัสเซียครับที่มีทั้งกำลังพลรอสกาวาเดียและตำรวจกองกำลังเชเชนและหน่วยทหารรัสเซียจากพื้นที่อื่นๆครับที่ทยอยเดินทางมาสมทบเพื่อทำการปิดล้อมสกัดเส้นทางของ Wagner เอาไว้ได้ครับจนสุดท้ายจึงมีการเจรจาครับโดยให้ลูกาเชนโกมาเป็นคนกลางเพื่อเปิดทางถอยให้ Wagner เนื่องจากทุกฝ่ายต้องการที่จะหลีกเลี่ยงการนองเลือดนั่นเองครับแม้ว่าจะเกิดความสูญเสียบ้างจากการปะทะกันก่อนหน้านี้แต่เหตุการณ์ก็ไม่ได้บานปลายถึงขนาดเป็นสงครามกลางเมือง โดยจากสถานการณ์ในตอนนี้ครับจะถือว่าเป็นจุดจบของบริษัททหาร Wagner เลยก็ได้ครับโดยประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูกาเชนโกของเบลารุสนั้นเป็นคนกลางในการเจรจากับนายเยฟกิน เพอร์โกซินเจ้าของบริษัททหารรับจ้าง Wagner ซึ่งโฆษกเครมลินครับได้ออกมาแถลงการเพิ่มเติมแบบสรุปคร่าวๆได้ประมาณว่า 1. ทหารรับจ้าง Wagner นั้นยอมถอนกำลังกลับที่ตั้งครับซึ่งรัฐบาลรัสเซียก็ไม่ได้ดำเนินคดีกับกำลังพลของ Wagner แต่อย่างใดครับเนื่องจากมีความดีความชอบมาก่อนแต่หลังจากนี้กำลังพลของ Wagner นั้นจะต้องอยู่ภายใต้กลาโหมของรัสเซียเท่านั้นครับซึ่งจุดนี้เนี่ยรายละเอียดยังไม่ชัดเจนครับว่าจะเป็นแค่การให้เซ็นสัญญากับกลาโหมให้เป็นเรื่องเป็นราวหรือไม่หรือจะเป็นการยุบบริษัทแล้วดึงกำลังพลของ Wagner มาเป็นทหารรัสเซียซะเลยประเด็นที่2ครับโดยเพอร์โกซินนั้นจะได้เดินทางออกนอกประเทศไปยังเบลารุสครับโดยปูตินจะรับรองความปลอดภัยให้และจะไม่มีการดำเนินคดีกับเพอร์โกซินแม้แต่อย่างใดครับนอกจากที่นายเพอร์โกซินจะลี้ภัยไปเบลารุสแล้วก็ยังมีแกนนำผู้ก่อการอีกจำนวนหนึ่งครับที่จะลี้ภัยไปด้วยกันและกำลังพลส่วนใหญ่ของ Wagner ก็จะต้องกลับเข้าที่ตั้งครับเพื่อเตรียมทำสัญญาหรือยุบรวมกับกองทัพรัสเซียนั่นเองครับนี่จึงไม่ใช่แผนลวงในการส่ง Wagner ไปเบลารุสครับและเข้าตีกรุงเคียฟแบบที่มีข่าวออกมาจากโลกเสรีในช่วงแรกประเด็นที่3ครับระหว่างการเจรจานั้นไม่มีการตกลงเปลี่ยนแปลงตำแหน่งนายทหารระดับสูงในกระทรวงกลาโหมแต่อย่างใดครับพูดง่ายๆก็คือปูตินนั้นจะยังไม่ปลดโชยกูและกาลาซิมอฟตามที่ Wagner เรียกร้องครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าหลังจากนี้นั้นจะไม่มีการโยกย้ายตำแหน่งใดๆเลยนะครับหรือถ้าจะต้องมีจริงๆเนี่ยปูตินในฐานะประธานาธิบดีและผู้บัญชาการสูงสุดจะเป็นคนสั่งการเองครับเพื่อไม่ให้ทหารรับจ้างนั้นมากดดันรัสเซียได้อีกและประเด็นที่4ครับคือสถานะปฏิบัติการพิเศษในยูเครนนั้นยังคงดำเนินต่อไปตามปกติครับไม่ได้มีการปรับสถานะเป็นภาวะฉุกเฉินต่อต้านภัยก่อการร้ายแต่อย่างใดครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดปุ่มขอบคุณเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกับ Education สาระแบบสั้นๆที่คุณอาจไม่เคยรู้